สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องทำการปรุงหมูบดของเรานะคะ ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นเองค่ะ โดยมีส่วนผสมสำคัญนั่นก็คือสามเกลอฟรีซดรายตราอีทสิไทยนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยกระเทียมพริกไทยและรากผักชีนะคะทำจากธรรมชาติแท้ 100% เลยค่ะ จะช่วยให้ไส้แฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะหอมอร่อยแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ สามารถทำตามได้ง่ายๆ ทำเพียงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ถึงจะใช้เวลาน้อยแต่ว่าก็หอมอร่อยนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยสำคัญนั่นก็คือผงปรุงรสสามเกลอฟรีซดรายตราอีทสิไทยนั่นเองค่ะ เพียงซองละ 29 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลองใช้กันดูนะคะ